ว่าไงเข้าใจป่ะน้องน้องน้องฟังพี่พูดก่อนดิ
คลิปนี้ถูกเปิดเผยขึ้นขณะที่ตัวแทนบริษัทแห่งหนึ่งแอบถ่ายบันทึกภาพการเจรจาต่อรอง
ศาลนะนะน้องนะ เราเอางี้ได้ไหม เพื่อความสบายใจทั้งทั้งผู้บังคับบัญชาและตัวพี่และบริษัท
จัดซื้อจัดจ้างอุปกรณ์ผลิตพลุ ให้กับกรมวิทยาศาสตร์ทหารบก
ทั้งสองฝ่ายตรงเลยดีไหมน้องชายเออเพราะฉะนั้นก็อ่ะคุยกันอ่ะ
ความยาวประมาณยี่สิบหกนาที จะเห็นบางช่วงมีภาพบุคคลแต่งกายคล้ายทหารปรากฏอยู่
นี่เกิดได้แล้ว ถ้าไอ้ตรงนี้น้องก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้สองอันน่ะมันกำไรนี่คิดดูประมาณสองหมื่นกว่าบาทประมาณนี้
และหากปฏิปต่อข้อความเสียงเจรจาต่อรอง ก็จะเห็นใจความสำคัญการพูดคุยอย่างเช่นช่วงนี้
ไอ้ตัวหลังไอ้สองรายการหลังเนี่ย ส่วนอันนี้เพื่อความสบายใจทั้งทั้งผู้บังคับบัญชาและตัวพี่และบริษัททั้งสองฝ่ายเพราะงานเนี่ยเราไม่ได้ทำแค่งานนี้อย่างเดียวแล้วโอ๊คก็ทำที่นี่มานานแล้วเราจะไม่มีบีบเอาโอ๊คออกไปไหน อันนี้พูดตรงๆเลยเหมือนสมมุติถ้าพี่เขาทางนี้เขาไม่เอาบอกน้องเอาทั้งหมดเลย น้องก็ต้องต้องไปเคลียร์ทางนี้ด้วยหรือเคลียร์ทางนี้ด้วยมันมันก็อย่าเลยเพราะฉะนั้นมันเราเราเราทำกันว่าเออแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ดีกว่ามากกว่าเอาพูดตรงๆเลยดีไหมน้องชายเออเพราะฉะนั้นก็
ในเพจ เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่ากลุ่มปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านได้โพสต์ข้อความบนไทม์ไลน์หลังรับการร้องเรียนกรณีจัดซื้ออุปกรณ์ผลิตพลุเพื่อใช้ในพระราชพิธี สิบสอง สิงหาคมมีผู้ชมไปแสดงความคิดเห็นกว่าร้อยข้อความและแชร์ต่ออีกจำนวนมาก ภาพเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ข้อมูลในเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านยังระบุว่าหากคลิปภาพที่ปรากฏเข้าข่ายความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่
ตัวนั้นที่ไม่ได้
ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ความผิดต่อพรบเสนอราคาต่อหน่วยงานภาครัฐ กรณีกีดกันยื่นซองและหัวประกวดราคาเครื่องมือทดสอบการตกตะกอนของน้ำด้วยวิธีอิเล็กทรอนิกส์ ผู้ร้องเรียนระบุว่าถูกกีดกันไม่ให้ยื่นซองเอกสารทางเทคนิคเพราะถูกนายทหารที่ถูกพาดพิงอ้างว่ามีผู้ยื่นซองรายอื่นแล้ว นอกจากนี้ยังระบุข้อความอีกภายในสัปดาห์นี้
พี่ว่าพี่ว่าสาม
กลุ่มปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านจะนำคลิปภาพลักษณะนี้มาเผยแพร่อีกประมาณอย่างน้อยสี่ตอนไม่ระบุว่าเป็นเรื่องอะไร
สาม ไม่มีกำไรเลยเอาพูดตรงๆเลยน้องมองเลยนะ
กรณีนี้ บริษัทที่อ้างว่าเป็นผู้เสียหายได้ทำหนังสือร้องทุกข์ไปยังกองทัพบก
ถ้าไอ้ตรงนี้น้องก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้สองอันน่ะมันกำไรนี่คิดดูประมาณสองหมื่นกว่าบาทประมาณนี้
และสำนักงานปปช. แล้วแต่ยังไม่ทราบความคืบหน้า
ไอ้ตัวหลังไงไอ้สองรายการ
ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายนมีเอกสารภายในกรมวิทยาศาสตร์ทหารบกในเอกสารระบุถึงเจ้ากรม ทั้งนี้ข้อความจากเอกสารอ้างถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของตัวแทนบริษัท ซึ่งเข้าไปติดตามผลการพิจารณาคัดเลือกการประมูลเช่นข่มขู่คณะกรรมการจนกระทั่งมีคำสั่งห้ามตัวแทนบริษัทผู้เสียหายเข้าไปพื้นที่กรมวิทยาศาสตร์ทหารบก
อันนี้พี่บอกได้เขาเข้าใจป่ะน้องน้องน้องฟัง
ชาติชายถุงเงินไทย พี บี เอส
ศาลนะนะน้องนะ
รายงาน
เราเอางี้ได้ไหม เพื่อความสบายใจทั้งทั้งผู้บังคับบัญชาและตัวพี่และบริษัททั้งสองฝ่ายตรงเลยดีไหมน้องชายเออเพราะฉะนั้นก็